ครับ สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านรวมถึงพี่ๆน้องๆที่ติดตามพระสมเด็จวัดระฆัง พระแท้บุญโอบได้หยิบเอาพระองค์นี้ซึ่งมีเนื้อหาสาระที่ดีมากนะครับ และก็อยากให้พี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมติดตาม ฟังจนจบนะครับ เป็นเรื่องที่มีสาระอย่างมากนะครับ เพราะพระองค์นี้ไม่ได้ได้มาจาก กรุวัดนะครับ แต่เป็นพระที่อยู่นอกกรุวัดนะครับ ด้วยบุญบารมีที่เราสะสมกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็น ผมหรือพี่ๆน้องๆ ผมเชื่อเหลือเกินว่ารวมถึงครูบาอาจารย์ ผมเชื่อเหลือเกินว่า <coughs> สิ่งที่เราสะสมบุญกันมา <coughs> ขอโทษนะครับ ที่เราสะสมบุญกันมา เราจะย่อมได้รับบุญส่วนนั้นแน่นอน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ และครูบาอาจารย์ เชื่อมั่นในการทำบุญของเราเถิดครับ ถ้าเราทำบุญทำกุศล คิดดีทำดี ทำแต่สิ่งดีๆ ไม่คิดที่จะหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง การนำเสนอของผม ผมก็ไม่เคยคิดที่จะหาผลประโยชน์ให้กับตัวผม ความมุ่งมั่นของผมคืออยากจะเผยแพร่ เผยแผ่ พระของเจ้าพระคุณสมเด็จโตที่มีกลุ่มบางกลุ่มเขา มา ทำลายพระของท่าน ให้ไม่ให้มีมาก เพื่อกำจัดการ มีมากเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ผมถือว่าเป็นการทำลาย ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ทำพระสมเด็จด้วยหัวใจบริสุทธิ์แต่ถูก คนกลุ่มเหล่านั้นหวังผลประโยชน์หวังทำให้ตัวเองและกลุ่มก้อนของเขา รับผลประโยชน์สูงสุดโดยที่ไม่คำนึงถึง บาปบุญคุณโทษ คนกลุ่มนี้ น่าชื่นอกกลมนะครับพี่ๆเพื่อนๆไม่เหมือนกับ พวกเรา หรือเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกท่านที่มีจิตใจเหมือนกับที่ผมมี เราไม่จำเป็นต้องร่ำรวยให้มากแต่ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยบุญร่ำรวยกุศล ร่ำรวยคุณธรรมความดีและอะไรก็จะมาหาเราทั้งหมดไม่ว่าจะ แต่ละคนจะได้รับไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราทำความดีวันนี้แล้วเราจะได้เลยไม่ใช่นะครับเราต้องหมั่นทำความดีทำกุศลจิตใจมุ่งมั่นในสิ่งที่ดีแล้วก็ มุ่งมั่นในการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าหวัง ผล เด็ดขาดนะครับถ้าหวังผลก็คือเราจะทำการค้า ทำบุญเพื่อการค้าทำบุญเพื่อ เพื่อเอาบุญอย่างนั้นเอาบุญอย่างเอาได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ได้บุญแล้วก็ทำให้เรา จะ เจริญรุ่งเรืองกว่าคนอื่นมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าบุญที่เราได้มานี่คือผลบุญ ผลบุญนี่ไม่ใช่ไปเบียดเบียนเขาไม่ใช่ไป ทำลายเขาไม่ใช่ไปด้อยค่าเขาผลบุญที่เราได้คือผลบุญค่อยๆเป็นค่อยๆมาเราสะสมบุญเราก็ได้ในทุกสิ่งทุกอย่างกรรมเรามีไม่เท่ากันขอให้พี่ๆเพื่อนๆ จำไว้เลยนะครับว่ากรรมมันมีไม่เท่ากันแต่เราอย่าสร้างกรรมใหม่ เราก็สร้างแต่บุญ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 อย่างเดียวแต่ว่าไม่ใช่ว่าสร้างบุญแล้วทำให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับไม่ใช่นะครับพี่ๆเพื่อนๆการสร้างการทำบุญเราก็ค่อยๆทำแต่เจตนาของเราคือต้องการช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าเรา คนที่ไม่มีโอกาส คนที่ว่าเราพอที่จะแบ่งปันภาระให้เขาได้ เราก็จะได้ผลบุญวันนี้ที่ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆัง แม่พิมพ์ลุงพุฒมาให้พี่เพื่อนๆชมก็เพราะว่าผมได้ทำบุญ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำท่วมผมก็ ผมรู้ว่าบ้านละบ้านไหนที่เขายากลำบากผมก็เอาข้าวสารไปให้เอาเงินให้ไม่มากนะครับ ข้าวสารสักหนึ่งกระสอบแล้วก็ไข่สักหนึ่งแผงแล้วก็ตังสักสองสามร้อยแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องมากนะครับเพราะว่าหนึ่ง ให้เขาประทังชีวิตไปก่อนเพราะว่าหน่วยงานของรัฐก็มีแต่เราก็ต้องเข้าไปก่อนเพื่อช่วยเหลือเขาก่อนแล้วก็ ก็ติดตามดูที่ว่ามีใครมาช่วยเหลือไหมแล้วก็ เราก็ต้องแบ่งบุญให้คนอื่นเข้ามาช่วยเขามั่งไม่ใช่เราทำอยู่คนเดียวนะครับเพราะทุกคนก็อยากได้บุญ เราก็ค่อยทำอย่าให้เขาการที่เราให้ให้ให้เขาแล้วอย่าให้เขาเหลือง การที่ให้เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะรอบุญจากเรา แต่เราเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันฉุกเฉินจริงๆนั่นแหละครับเราก็จะได้บุญ เพราะฉะนั้น การทำบุญเราต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามุ่งคนไหนลำบากก็มุ่งไปสู่คนลำบากคนนั้นคนเดียวจนเขามีเงินเป็นเป็นห้าล้านสิบล้านแบบมันไม่ได้นะครับ ก็ในเมื่อเรารู้แล้วเขามีคนช่วยเหลือเราก็เราก็อย่าไปแล้วครับเพราะไปหาคนอื่นเขามั่ง เพื่อแบ่งปันบุญให้ทั่วถึงกัน อย่าสร้างบุญเพื่อเอาหน้าเอาตาทำให้คนที่เราไปทำบุญเขาร่ำรวยกว่าเราอีกนะครับ เพื่อนๆครับนี่แหละครับคือการทำบุญแบ่งปัน ก็เหมือนกับ คนที่เล่นพระสมเด็จนี่แหละครับสมาคม สมาคมหนึ่งเล่นพระ ด้วยการที่เอารัดเอาเปรียบ ชาวบ้าน พระที่เราถือ เขาบอกว่าเป็นพระเก๊ พระปลอม ทั้งที่ที่เขาก็ไม่มีความรู้ แล้วถ้าพระที่เขาถือ ของเขาย่อมมีราคาไม่ต่ำกว่า หลักล้านขึ้นไปแต่พระของเจ้าพระคุณแท้ๆเขากดลงมาให้เหลือแค่สองสามร้อยให้กับ นี่แหละครับที่เขา พวกนี้เขาจะหน้าหน้าบาน แต่ออกกลม เพราะว่า ต่อไปไม่มีใครเชื่อถือผมจึงอยากแนะนำพี่ๆเพื่อนๆว่า พระองค์นี้ที่ผมได้มา ล้วนแต่ บุญนำพาวาสนานำไป ผลบุญที่เราสร้าง วันที่ผมได้พระองค์นี้ก็คือวันที่ผมไปทำบุญผมได้แวะไปที่ตลาด ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ได้แวะไปที่ตลาดผมก็ ให้ภรรยาผมไปทำธุระ ผมก็ จอดรถไว้แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนผมก็เดินไปที่แผง พระที่เขาตั้งขายอยู่ประมาณสี่ห้าแผงนะครับหน้าห้าง นี่แหละครับ ผม สังเกตดูพระที่สี่ห้าแผงไม่ต่ำกว่า ห้าพัน องค์นะครับ แต่ผมไปสะดุดอยู่ที่องค์นี้องค์เดียวนะครับเพราะว่า พระแท้จะฉายแสงให้เรามองเห็นแต่ไกล นะครับพี่ๆเพื่อนๆผมจึงอยากให้พี่เพื่อนๆศึกษา เรียนรู้ พิมพ์ให้ชัด เราถ้าเราอยากได้พระเงินล้านเราก็ต้องศึกษาพิมพ์ศึกษาเนื้อพิมพ์มาอันดับหนึ่งนะครับถ้าเราไม่รู้พิมพ์เราก็ไม่รู้เลยว่าพระองค์นี้คือพิมพ์อะไรและเราจะไปถึงจุดนั้นไม่ไม่เจอนะครับคุณดูพระองค์นี้เป็นพิมพ์ของเสียดม แต่มีลักษณะเป็นแบบนี้และคุณจะเจอครับไม่ได้ เสียดมก็คืออีกพิมพ์หนึ่งนี่คือองค์ลุงพุทธเพราะจากนั้นผมจึงอยากจะสอนไม่ใช่สอนขอโทษผมจะแนะนำพี่ๆเพื่อนๆทุกคนว่า ให้ดูพิมพ์ให้เป็นก่อน แล้วเพื่อนๆค่อยลงมือที่จะ ไปหาพระ ดูพิมพ์ให้เก่งที่สุดคือพิมพ์แล้วก็เนื้อมวลสารเนื้อนี่มันมีหลายหลากเนื้อเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องต้องต้องเน้นเนื้อให้มากไปเหมือนบางเพจเขาบอกว่าให้ดูแต่เนื้ออย่างเดียวเขาก็สอนถูกแต่เขาก็ได้แค่ แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะไปร้อยหนึ่งมันก็ไม่ได้ เล่นเนื้ออย่างเดียวแต่ไม่ตรงกับแม่พิมพ์และมันเขาจะซื้อหาเหรอครับ การที่เล่นพระต้องตรงทุกอย่าง ตามที่พระแท้เขามีไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นเนื้อ แล้วก็คุณก็บอกว่าพิมพ์ไม่สำคัญ จุด ตำหนิมันก็ต้องมีอยู่ในแม่พิมพ์นั้นๆไม่ใช่ว่าจุดตำหนิเห็นพอใครมาชี้จุดตำหนิคุณก็ไปบอกว่าไม่จำเป็นทุกอย่างจำเป็นหมดถ้าคิดจะเล่นพระเงินล้าน แต่ถ้าคิดเงินพันเงินร้อยคุณไม่ต้องจำเป็นจุดตำหนิหรอกครับเห็นและเป็นเนื้อสวยก็คุณก็ซื้อไปเลยครับ เขาก็ขายให้คุณ เพราะว่าเขาขายเนื้อเขาไม่ได้ขายแม่พิมพ์ ทุกอย่างที่เขาขายขายทั้งจุดทั้งเนื้อทั้งแม่พิมพ์ทั้งความเก่าและก็มวลสารนี่คือพระสมเด็จแท้ที่อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆว่า เราไม่จำเป็นต้องให้เซียนดูให้เราดูเองเป็นเพื่อนๆครับเราดูเองเป็นถ้าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพื่อนๆเอาองค์ลุงพุฒมาดูให้ฉ่ำตาให้ติดใจให้รู้ลักษณะแล้วไปเจอองค์พระแบบนี้นี่ก็คือแม่พิมพ์องค์ลุงพุฒล้านเปอร์เซ็นต์ องค์องค์ลุงพุฒที่เขาสากลนิยมนั่นแหละเรามาชนกันเลยมันตรงกันหมดนะครับพี่ๆเพื่อนไม่ตรงก็คือเนื้อ เพราะว่าพระทุก อย่างมันจะเนื้อจะถ้าเนื้อเหมือนกันหมดมันก็คือพระเก๊ นะครับเพราะว่าเขาเอาเนื้อมาเดียวกันแต่ก็ว่ามีนะครับเพราะว่าช่วงที่เขาเขากดแม่พิมพ์เขาปั้นเป็นก้อนอ่ะ มันก็มีมันก็มี ไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบองค์เราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาปั้นมาเป็นก้อนเขาเอาเนื้อที่ว่ามามากดแม่พิมพ์เขา เขาปั้นมาแล้วส่วนผสมมาแล้วแล้วก็เขาก็ค่อยมากดทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์เนื้ออาจจะใกล้เคียงกันแต่ก็จะไม่ตรงกันหมดเพราะว่ามีเนื้อหยาบเนื้อนิ่มเนื้ออ่อนแล้วแต่ อยู่ที่การปั้นเพราะจากนั้นเพื่อนๆครับเนื้อ ก็เนื้อเราดูความเก่าความยุบความย่นความย่อให้เป็นและเราก็ได้พระแท้เห็นไหมครับพี่เพื่อนพระองค์นี้ผม บุญนำพาวาสนานำไปก็ไปเจอพระหลักล้าน โดยที่ผมซื้อไม่แพง นะครับ เพราะว่าการที่เราจะซื้อพระสักคนหนึ่งเราต้องลองภูมิเจ้าของคนที่มาขายด้วยถ้าเขารู้เขาไม่ขายเราหรอกครับ เราอย่าไปฝืน นี่เขาไม่รู้ผมถามพระ คนที่ขายพระเขาเป็นแผงพระของเขาเขาต้องเรียนรู้นะครับไม่ใช่ไม่เรียนรู้แล้วเขาจะไม่ได้เขาจะฟุกไม่ได้นะแต่ คนที่ขายพระเขาเขาเขาไม่เน้นหรอกครับเพราะว่า เขาเอาเดินทางไปให้เซียนดูเซียนก็ตีเก๊หมดเขาก็เลยตั้งใจซื้อมาขายไปไม่สนหรอกจะแท้จะเก๊แต่ผมถามเจ้าของแล้วที่ที่แผงพระเขาบอกว่าเป็นผมถามว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์อะไร เจ้าของบอกว่าพิมพ์เส้นด้ายผมยิ้มเลยนะครับว่าพิมพ์เส้นด้ายผมรู้แล้วนี่คือพระแท้แล้วก็ผมคิดว่าเขาจะขายผมไม่แพงเพราะเขาไม่รู้ ถ้าเขาบอกว่าพิมพ์ลุงพุฒ ผมไม่สามารถซื้อพระองค์นี้ได้นะครับ เพราะว่าเขารู้แล้วเขาไม่เอามาขายแน่เขาต้องเก็บไว้ที่บ้าน แต่นี่เขาไม่รู้เขาเลยเอามาขายผมจึงบอกพี่ๆเพื่อนๆว่า อย่าด้อยค่าพระของเจ้าพระคุณสมเด็จโตว่าไม่มีไม่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่ว่านั่นแหละครับจะทันหรือไม่ทันเราก็ต้องศึกษาด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะเห็นแล้วที่พระออกมาเป็นล้านล้านองค์ออกมาเป็นหลายหลายหีบเราก็ไม่รู้ว่าทันหรือไม่ทัน แต่ที่แน่ๆคือพระทันนี่ต้องอยู่ในกลุ่วัด ที่เจ้าพระคุณได้นำมาบรรจุไว้และก็แม่พิมพ์ต้องตรงกันกับสากลนิยมที่เขาเล่นหากันที่เขามุ่งไปอยู่ที่วัดระฆังถ้าพิมพ์ของวัดระฆังแพงทั้งนั้นนะครับองค์หนึ่งยี่สิบสามสิบล้านเราไม่ว่ากันแต่ที่เซียนหยิบมาเล่นเขาเล่นเฉพาะเนื้อของเขากลุ่มของเขาเขาเล่นพระแท้ไม่ใช่เล่นพระเก๊ แต่เขาบางคนก็มีเพราะว่า เขาหาไม่ได้เขาก็ไปหาอะไรมาให้เจ้าสัวเจ้าสัวรับหมดเลยครับ เพราะเขาเขาเชื่อคำพูดของเซียนแต่เขาไม่เคยเรียนรู้ว่าพระแท้อยู่แบบไหนนะครับพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับแม่พิมพ์นี้สองแม่พิมพ์ เห็นไหมครับนี่คือแม่พิมพ์นี่อยู่ในกลุ่มเห็นไหมครับแม่พิมพ์เดียวกันเห็นไหมครับเดี๋ยวโดยเป็นแม่พิมพ์พระองค์นี้กด ไม่ กด ไม่แรงเกินแต่พระองค์นี้กดลึกกดแรงเห็นไหมครับจับ เห็นถึงความคมชัดทุกอย่างเห็นไหมครับเส้น เส้น นี่ไงฐานหมอนเห็นไหมครับฐานหมอนนี่ก็คือฐานหมอน เห็นไหมครับเป็นฐานเดียวกัน การโค้งของฐานสิงห์ก็คือโค้ง พิมพ์เดียวกันเห็นไหมครับทุกอย่างยกหมดเห็นไหมครับ หัวโอ้ แม่พิมพ์ลุงพุฒจะมีการยก เห็นไหมครับยกทั้งหัวเข่ากลมยกยกขึ้นรับยกขึ้นรับหมดเห็นไหมครับและเป็นพระพิมพ์ที่สวยงามมากเห็นไหมครับเห็นไหมครับมีความชัดเจนสง่างามเห็นไหมครับแต่องค์นี้กดลึกหน่อยจะเห็นคมชัดลึกเส้นแผงแผ่วบางของแต่ละเส้นเห็นไหมครับ คล้ายๆกับพิมพ์เส้นได้นี่คือพระแท้เห็นไหมครับนี่คือคนละ คนละเนื้อแล้วก็กดคนละครั้งทำให้พระองค์นี้หนาเห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่องค์นี้คือพระกรุ ที่อยู่ในกรุวัดแห่งหนึ่งที่ว่าผมติดตามเช่าอยู่ทุกวันนี้ผมยอมเสียเงินเสียทองเป็นหลายล้านก็เพราะว่ากรุนี้แหละครับเมื่อเรากรุนี้มาอยู่ในพระแท้หมดของวัดระฆังผมจำเป็นต้องเก็บยอมเสียสละเงินใครว่า น่าสงสารผมไม่เป็นไรครับไม่ต้องสงสารผมหรอกครับเพราะทุกคนนะสงสารตัวเองกันก็แล้วกัน ผมก็ผมก็ได้มาผมก็แบ่งปันผมก็แบ่งปันความรู้ผมก็แบ่งปันเงินทองที่จะไปเช่าเขาผมไม่ใช่เช่าวันเดียวหมด ผมค่อยๆเช่าผมได้ ได้เงินมาจากทำสวนทุเรียนส่วนหนึ่งผมก็แบ่งมาเก็บพระอีกส่วนหนึ่งผมก็ให้ครอบครัวใช้อีกส่วนหนึ่งผมก็ใช้เงินไปสร้างสวนต่ออีกส่วนหนึ่งผมก็เหลือจากสร้างสวนผมก็ไปซื้อที่ดินต่อนี่คือบารมีของพระสมเด็จวัดระฆังเราไม่จำเป็นต้องซื้อองค์ละสิบล้านยี่สิบล้าน เราซื้อความรู้ก่อนเรียนรู้ก่อนแล้วก็ไปเจอพระพระแบบนี้เพื่อนๆถ้าเซียนพระเอามาขายองค์นี้ความชัดเจนไม่ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น คราบเห็นไหมครับคราบของ คราบของสีเขียวเป็นของคราบของตะไคร่นะครับเห็นไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกพี่พี่เพื่อนๆว่าพระองค์นี้โดดเด่นก็คือทองนะครับที่เข้ามาติดเป็นทองที่อยู่ยุคเดียวกันกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเห็นไหมครับ ความเจือจางของทองออกสีเห็นไหมครับนี่คือพระแท้ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับพระปลอม เห็นไหมครับ คราบที่เนื้อที่เตอะออกมาตั้งแต่มีการทำมาก่อนแล้วไม่ใช่มาเตอะตอนหลังนะครับเตอะมาก่อนนู่นแล้ว พระที่เตอะเนื้อจะหลุดออกมาเขาจะนำมาแปะไว้ข้างหลังเห็นไหมครับเมื่อนำมาแปะข้างหลังก็จะไม่เป็นสมานกันเมื่อนานวันเข้าเขาจะหลุดออกมาให้เราพบเห็นเห็นไหมครับนี่คือคือคือนานข้าวเป็นร้อยปีร้อยกว่าปีมันความแห้งก็ก็จะเนื้อ เตอะออกมาให้เราเห็นเราก็พบกับเนื้อเนื้อในเป็นสีขาวนวลสวยงามเหมือนกับปูนปวกหอยที่เขาว่ากันนั่นแหละครับพี่ๆเพื่อนๆครับเห็นไหมครับพระเรซินไม่เป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระจะเนื้อจะมี ลักษณะความฉ่ำของพระเห็นไหมครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนี่พระกรุนะครับเนื้อท่านจะฉ่ำ ฉ่ำออกน้ำ ถ้าเราส่งกันดีๆเราจะเห็นน้ำเมื่อเราอากาศเย็น อากาศจะ พระจะดึงดูดอากาศมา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 ให้เราพบเห็นเลยครับเขาออกมาเป็นก้อนเป็นน้ำเป็นเป็นเม็ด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 ถ้าเราดูเราตกใจว่าเป็นพระที่สร้างใหม่ทำใหม่ไม่ใช่นะครับพระองค์นี้ด้วยความที่ว่าผมอยากรู้ว่า ว่ามันเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าผมทำจิวเวลรี่การที่เราผสมเรซินมาทำงานอ่ะพระเรซินจะแข็งกระด้างแล้วก็จะไม่มีความฉ่ำผมใช้ ไฟแช็กลนจนเดือดนะครับจนจะมีน้ำเดือดนะครับผมก็คิดผมอยากจะดูว่าถ้าว่าพระที่เราลนเขาจะมีรอยไหม้เมื่อมีรอยไหม้มันต้องมีฟันแต่พระองค์นี้เราผมลอง ตอนแรกผมก็ตกใจ เพราะว่าผมกลัวพระเสียหายแต่ด้วยความอยากจะพิสูจน์ ก็คือใช้ไฟแช็กลนจนว่าน้ำปุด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 ขึ้นมาเลยจากเนี่ยจากองค์พระเนี่ยครับแล้วว่าผมก็ตั้งไว้เขาก็กลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับแล้วก็มีเนื้อมีมีมีความฉ่ำ ขึ้นมา มาแล้วมีน้ำเป็นเป็นเม็ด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 เมื่ออากาศเขาได้รับอากาศเพราะพระสมเด็จวัดระฆังเขาจะดึงดูด ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า เขาเรียกอะไรครับผมก็ เราพูดผิดเดี๋ยวโดนด่าก็ขอพูดเหมือนว่าเขาเหมือนกับเขาจะดึงดูดเหมือนกับ เหมือนกับผิวของเราเนี่ยครับเมื่อรับอากาศแล้วเขาก็จะดึงมาเกาะไว้กับตัวเราหน้าครับพี่ๆเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูนะครับนี่คือพระสมเด็จแท้เห็นไหมครับ รอยรอยยุบรอยย่อนรอยรอยลึกรอยเขาจะเขาแบบนี้แล้วเขาจะมาปิดปากไว้นะครับเม็ดมวลสารแต่ละ เม็ดมวลสารของเจ้าพระคุณสมเด็จโตเมื่อเป็นหลุมเป็นบ่อเขาจะมาปิดปากไว้นะครับไม่ใช่ว่าจะมา เราเจาะเจาะแล้วก็มาแปะไม่ใช่นะครับ เมื่อแต่ข้างในใหญ่แต่ข้างนอกจะเล็กเขาจะมาหุ้มปิดปากไว้ไม่ให้เหมือนกับถ้ำนะครับเหมือนปากถ้ำนั่นแหละครับ หินย้อยหินยอกเราก็ต้องก้มหลบหนีเห็นไหมครับนี่คือพระนี่คือพระกุนะครับพี่ๆเพื่อนๆพิมพ์ลุงพุทธเหมือนกัน ผมจึงอยากจะนำเอาความรู้ ความที่ว่าพระที่อยู่ในกรุมาเทียบกับพระนอกกรุว่านี่คือพระนอกกรุเห็นไหมครับแม่พิมพ์เดียวกัน นี่นี่เขาลงรักเห็นไหมครับ เห็นไหมครับและนี่คือเข้าลงทองนี่คือนอกกรุที่ผมได้มาด้วยบุญบารมีผมจึงบอกพี่ๆเพื่อนๆว่า เราอย่าไปด้อยพระของท่านเราสร้างบุญสร้างกุศลผมไม่ใช้ใช้เงินในการ ซื้อพระแพงๆผมใช้บุญใช้ว่าแล้วก็ เรียนรู้ศึกษาให้ให้เห็นพระยังอีกมากที่ว่าเซียนเขาดูไม่เป็นแต่เขาดูไม่รู้ว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊ ผมจึงอยากให้เพื่อนๆศึกษาเรียนรู้ให้ท้องท้องแท้ท้องแท้ว่าพระแท้เขามีเป็นยังไงนี่คือความเก่าเห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนความเก่าพระองค์นี้ ราคาหลักล้านแต่ผมซื้อไม่ถึง เพราะว่าคนขายเขาขายแค่นี้แหละครับผมผมขายแค่นี้ผมก็ต้องจ่ายแค่นี้เพราะผมไม่เคยขายพระของผมแม้นองค์เดียวให้กับใคร ถ้าผมขายพระให้กับใครสักองค์หนึ่งแล้วผมขายแพงแล้วผมมาซื้อถูกผมซื้อว่าผมก็เอารัดเอาเปรียบเขาเขาเกินไปผมเลยไม่ขายพระให้ใคร เพราะว่า ถ้าขายไปแล้วผมต้องซื้อแพงเท่ากับที่ผม ผมขายแน่นอนเพราะคือตั้งออกตั้งใจว่าจะช่วยเหลือทุกคน เพราะจากนั้นผมเลยยังไม่ขายเราผมซื้อซื้อพระกุผมซื้อแพงเพราะผมรู้แหล่งที่มาที่ไป แต่พระที่ผมเจอแบบนี้ผมไม่กล้าซื้อแพง เพราะว่าเราไม่รู้แหล่งแต่นี่คือพระแท้ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ใครบอกว่าเก๊ คุณหามาแบบนี้แล้วมาขายผมองค์ละห้าหมื่นผมก็ซื้อ ถ้าคุณหาได้แบบนี้จริงๆนะคุณไปหามาสิครับมีทองให้เราเห็นเห็นตามที่ผมเห็นเหมือนเทียบกันเนื้อจะไม่ตรงกันผมไม่ว่าแต่ผิวพรรณแม่พิมพ์ต้องคมชัดลึกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่เคยได้บอกเพื่อนๆพี่ๆว่าจุดจ่ายตังมันมีอยู่เพราะเรามีพระหลายองค์ให้เราศึกษาผมศึกษาพระต้นแบบขององค์ลุงพุทธมาอย่าง คือผมจับจุดทุกจุดทุกจุดจุดจุดขององค์ลุงพุทธ องค์ลุงพุทธเขามีพระของผมก็ต้องมีต่อตรงกับพิมพ์ลุงพุทธเมื่อพระพิมพ์องค์ลุงพุทธตรงกันราคาหลักล้านแน่นอนจะกี่ล้านก็แล้วแต่คนที่จะไปขายแต่จะขายถูกๆไม่ขายแน่นอน เพราะว่าไม่ขายเราก็ไม่เดือดร้อนเราเอา พุทธคุณของเจ้าพระคุณสมเด็จโตในการทำมาหากินผมจึงบอกเพื่อนๆว่าเมื่อเราได้พระเราก็อย่าไปหวังว่าเราจะขายได้ขายไม่ได้ ขายไม่ได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆพระมีเยอะ นอกจากพี่ๆเพื่อนๆเป็นเซียนพระเอง นำมาแล้วก็ เจ้าของเขามาเห็นจริงๆเจ้าของอ่ะเขาสร้างเขาเจ้าพระคุณสมเด็จเขาลงเห็นเจ้าของไว้แล้วแต่เจ้าของยังไม่มาพบในเมื่อเจ้าของไม่มาพบราคาก็จะไม่เกิดขึ้น คุณเรียนคุณมีพระคุณรู้จักแม่พิมพ์นี้คุณเป็นเซียนพระ แต่คุณก็ไม่ใช่เจ้าของคุณก็ไม่กล้าซื้อพระองค์นี้ราคา ยี่สิบล้านสามสิบล้านหรอกครับแต่เจ้าเจ้าของเขามีบุญมีวาสนาเขาทำบุญมาก่อนเจ้าพระคุณมองเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่อยู่ในองค์พระสื่อสารให้เขามาเอาพระพระองค์นี้ราคาถึงหกสิบล้านเขาก็ซื้อเขาเป็นพระของเขา ไม่ใช่เป็นพระของพวกเราพวกของคุณเซียนคุณเซียนอ่ะได้มาก็ขายไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เจ้าของเขายังไม่เจอ ใครที่เขาจะซื้อหรอกครับพระองค์ยี่สิบสามสิบล้าน มันไม่มีประเทศไทยยังมีมีน้อยมาก ก็แต่ถ้าว่าพระองค์นี้เป็นของเจ้าสัวหรือของคนที่มีบุญเขาก็ยอมจ่ายเพราะว่าเขาเอาดอกเบี้ยมาซื้อ นะครับพี่ๆเพื่อนๆและคนที่ซื้อไปเขาไม่หวังคืน เขาจะบูชาไปตลอดชีวิตก็เหมือนที่ เหมือนที่เจ้าสัวหรือเศรษฐีหลายคนที่ไปแพ้ บิตคอยบิต เงินบิตทั้งหลายนั่นแหละที่ไม่มีตัวตนนั่นแหละ เขายังกล้าซื้อ เขาเสียคนหนึ่งเป็นหมื่นๆเป็นพันๆล้านเขาก็ไม่ได้เสียออกเสียใจอะไร แต่นี่คือพระที่เขาเห็นเขาถือว่าเป็นพระของเขาเขาจ่ายแน่นอนไม่แต่เพื่อนๆที่มีพระทำไมขายไม่ได้ขายไม่ได้ก็เพราะว่า เพื่อนๆไปขายเซียนเซียนไม่ซื้อแน่เพื่อนๆลองเอาลงมา YouTube แล้วก็มาบอกว่าพระองค์นี้ผมตั้งใจขายองค์ละสามสิบล้านสี่สิบล้านคนอื่นหัวเราะช่างเขาเถอะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของคนที่หัวเราะไม่ใช่มีเงิน เป็นคนที่ เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยแล้วเที่ยวไปหัวเราะเพื่อน คนที่ไม่หัวเราะใคร ผมก็ต้องขอเข้ามาที่ว่าเนื้อพระดีกว่านะครับ นี่คือพระสมเด็จ พิมพ์ลุงพุฒ นะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่คือแม่พิมพ์พิมพ์ลุงพุฒพิมพ์ลุงพุฒเขาจะมา มาหักเห็นไหมครับอยู่ช่วงแขนนะครับอยู่ช่วงแขนทุกองค์จะพิมพ์แม่พิมพ์ลุงพุฒจะหักอยู่เห็นไหมครับอยู่ช่วงศอกทั้งนั้นนะครับอยู่ช่วงใกล้ศอกทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ว่า เนี่ยครับช่วงนี้นะครับเขาจะหักขึ้นขึ้นแล้วก็ ขึ้นกลงแล้วก็หักอีกทีหนึ่งเอกลักษณ์ของพิมพ์ลุงพุฒแบบนี้ซุ้มสำคัญพิมพ์ลุงพุฒแล้วก็ แล้วก็เข่าเข่าเขาจะกลมเห็นไหมครับแม่พิมพ์ลุงพุฒเข่ากลมทุกคนทุกองค์ต้องเข่ากลมแล้วก็ต้องมีขีดเห็นไหมครับมีขีดรอยขีดเห็นไหมครับมีรอยขีด แล้วก็มีเนื้อเกินอยู่เห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็มี มีจุดบ่อเล็กๆอยู่บ่อหนึ่งอยู่แถวนี้ครับอยู่ที่ว่า มวลสารจะไปปิดกั้นหรือไม่ไอ้คราบของน้ำมันตั้งอิ๊วปิดกั้นเราก็มองไม่เห็นแล้วก็ลักษณะโค้งเห็นไหมครับท้องช้าง แล้วก็